ทางด้านสำนักงานควบคุมโรคที่ เก้า ได้ออกมาเตือนโรคอาหารเป็นพิษนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนยึดหลัก สุกร้อนสะอาดค่ะ สำนักงานควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมาแนะนำผู้ปรุงอาหาร พ่อครัวแม่ครัว ผู้นำอาหารมาบริจาค และพี่น้องประชาชนผู้พักอาศัยในศูนย์พักพิงต่างๆ ทั้งกรณีการเกิดอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย และภัยสงคราม ขอให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาด เพื่อป้องกันโรคอาหารเป็นพิษ ขอให้เลือกเมนูอาหารที่ปลอดภัย เหมาะสม ไม่ทำให้เกิดท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษ เช่น หลีกเลี่ยงเมนูกะทิ อาหารประเภทยำ ลาบ ส้มตำ อาหารทะเล ควรปรุงอาหารให้สุกด้วยความร้อนอย่างทั่วถึง เลือกอาหารที่สด สะอาด แยกเขียงหั่นเนื้อ และเขียงหั่นผักผลไม้ต่างหากผู้บริโภคควรทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ เลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆ และอาหารที่มีรูปรสกลิ่นสีผิดปกติ โดยทางด้านนายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมาเปิดเผยว่า ช่วงนี้ประเทศไทยมีหลายเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา หรืออุทกภัยจึงทำให้มีพี่น้องประชาชนเข้าไปอาศัยอยู่ยังศูนย์พักพิงที่ทางหน่วยงานราชการได้จัดเอาไว้ให้ เมื่อมีประชาชนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโรคอาหารเป็นพิษ โดยเป็นโรคติดต่อทางอาหารและน้ำ หากปรุงอาหารไม่ถูกหลักอนามัยอาจจะทำให้เจ็บป่วยได้ โดยอาหารเป็นพิษนั้นเกิดจากการทานอาหารหรือดื่มน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคอาจเป็นได้ทั้งแบคทีเรีย ไวรัส พยาธิ และสารพิษ พบผู้ป่วยได้ตลอดทั้งปี และมักมีการระบาดในสถานที่ที่มีการเตรียมอาหารและน้ำสำหรับคนหมู่มาก อย่างเช่น ศูนย์พักพิง ค่ายลูกเสือ งานแข่งกีฬาสีของโรงเรียนหรืองานประชุมต่างๆ หากเตรียมอาหารไม่ถูกหลักอนามัย จะเกิดความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อโรค โดยอาการของผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษนั้นผู้ป่วยจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ถ่ายอุจจาระเหลว หรือเป็นน้ำ ปวดศีรษะ คอแห้ง กระหายน้ำ และมีไข้ร่วมด้วย ในรายที่ถ่ายอุจจาระมาก ผู้ป่วยอาจจะช็อกหมดสติได้ ซึ่งจะต้องยึดหลักสุก ร้อน สะอาด ป้องกันโรคอาหารเป็นพิษ ให้ทำอาหารปรุงสุกใหม่ ไม่ทานอาหารดิบๆ สุกๆ หรือไม่ควรตักอาหารราดข้าว แต่ควรแยกข้าวบรรจุใส่ถุงต่างหาก อาหารไม่ไม่ควรเตรียมข้ามมื้อ อาหารที่ปรุงไว้นานเกิน สอง ชั่วโมงจะต้องอุ่นร้อนให้ทั่วถึงก่อนทานทุกครั้ง หากมีรสกลิ่นสีเปลี่ยนไป ไม่ควรทานต่อ ให้บริโภคน้ำดื่มน้ำแข็งที่สะอาดมีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานการผลิตถังแช่น้ำแข็งสำหรับทานไม่ควรนำมาแช่ร่วมกันกับผักเนื้อสัตว์และอื่นๆนอกจากนี้จะต้องล้างมือด้วยสบู่และน้ำให้สะอาดทุกครั้งก่อนทานอาหารหลังเข้าห้องน้ำหรือหลังจากที่สัมผัสสิ่งสกปรกมา หากผู้ป่วยมีอาการท้องเสียอาเจียนถ่ายเหลวให้รีบดื่มน้ำหรือเกลือแร่ เพื่อป้องกันการขาดน้ำแต่หากอาการไม่ดีขึ้นเช่นถ่ายมากอาเจียนมากอุจจาระมีเลือดปนกระหายน้ำอ่อนเพลียมีไข้หัวใจเต้นผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเนื่องจากอาจจะเกิดภาวะช็อกได้หรือหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถโทรศัพท์ได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองค่ะ